สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนาทีเดือด “หนุ่ม กรรชัย” ด่ากลางไลฟ์คอมเมนต์แซะพ่อแม่น้องม่อนวันที่ 17 พฤศจิกายนในรายการโหนกระแส “หนุ่ม กรรชัย” เชิญพ่อนนท์แม่นาและคุณป้าของน้องม่อนเด็ก 18 ไปเข้าค่ายกับทางวิทยาลัยและเกิดอุบัติเหตุจมน้ำดับพร้อมทั้งมีเพื่อนร่วมชั้นปีอีก2คนมาร่วมพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระหว่างไลฟ์สดมีชาวเน็ตมาคอมเมนต์ตำหนิพ่อแม่ของน้องม่อนทำเอา “หนุ่ม กรรชัย” เดือดโดยในขณะที่กำลังพูดคุยในรายการได้มีคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าทางโรงเรียนเขาก็รับผิดชอบจะมาทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงหรอซึ่งคอมเมนต์นี้ชาวเน็ตคนอื่นๆเข้าไปรุมตำหนิเจ้าของเมนต์เรียกได้ว่าทัวร์ลงสนั่นซึ่งก่อนจบเบรก “หนุ่ม กรรชัย” เองก็ได้จัดการคอมเมนต์นี้อย่างดุเดือดเช่นกันโดยก่อนจบเบรก “หนุ่ม กรรชัย” ได้ถามพ่อแม่และป้าว่าทางวิทยาลัยได้มีการรับผิดชอบอะไรหรือยังซึ่งทางครอบครัวน้องม่อนยืนยันว่าโรงเรียนยังไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นงานนี้ “หนุ่ม กรรชัย” พูดกลางไลฟ์เลยว่ามันมีคนคนหนึ่งส่งมาว่าทางโรงเรียนเขารับผิดชอบจะมาทำให้โรงเรียนเขาเสียชื่อเสียงเหรอคุณพ่อคุณแม่เขาตอบแล้วคุณได้ยินนะฮะบางครั้งเขาก็มีข่าวสารให้คุณได้ดูคุณก็ดูบ้างไม่ใช่จะมาเม้นอะไรโดยที่ไม่มีข้อมูลหรือไม่ได้รู้อะไรเลยไม่มีข้อมูลอะไรเลยอยากจะคอมเมนต์เอามันเนี่ยนะผมดูว่ามันเลอะเทอะเลอะเทอะจริงๆแค่นี้เขาก็ใจสลายก็แย่มากพอแล้วโรงเรียนก็ยังไม่ได้รับผิดชอบอะไรคุณมาบอกว่าทางโรงเรียนเขารับผิดชอบแล้วอะไรด้านทนายแก้วพูดต่อว่าน่าเกลียดครับน่าเกลียดมากลองให้เป็นลูกของตัวเองดูครับเขามาก็คือเขาเสียลูกเขาไปแล้วโรงเรียนมาเพิกเฉยแบบนี้มาพูดจาหาเรื่องหาราวแล้วคนมาคอมเมนต์แบบนี้ผมว่ากาฝากสังคมครับขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ